เป็นเวลากว่า แปดสิบแปด ปี ที่กรมวิทยาศาสตร์ทหารบกมุ่งมั่นพัฒนาสิ่งอุปกรณ์สายงานวิทยาศาสตร์ให้มีความพร้อมในด้านต่างๆอย่างต่อเนื่องนะฮะก็ครบรอบ แปดสิบแปด ปีแล้วครับที่กรมวิทยาศาสตร์ทหารบกพลเอกณรงค์พันธ์จิตแก้วแท้ผู้บัญชาการทหารบกเป็นประธานในพิธีบำเพ็ญกุศลเนื่องในวันคล้ายวันสถาปนากรมวิทยาศาสตร์ทหารบก สิบเก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครบรอบปีที่ แปดสิบแปด โดยมีพลตรีเรืองศักดิ์แก่นกำจรเจ้ากรมวิทยาศาสตร์ทหารบกให้การต้อนรับนะฮะโอกาสนี้ผู้บัญชาการทหารบกจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย จุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยทอดผ้าบังสุกุล จากนั้นได้ถวายเครื่องจตุปัจจัยไทยธรรม ให้แก่พระสงฆ์จำนวนสิบรูปเพื่อความเป็นสิริมงคลครับ พร้อมกันนี้ครับยังได้เยี่ยมชมนิทรรศการเกี่ยวกับผลงานวิจัยของกรมวิทยาศาสตร์ทหารบกอย่างเช่น เสื้อเกราะสำหรับสุนัขโครงการทำลายล้างพิษเคลื่อนที่ต้นแบบแบบลากจูงเคมีชีวะ ชุดเสื้อผ้าป้องกันสารเคมีรวมทั้งอุปกรณ์และเครื่องมือตรวจหาสารเคมีชนิดต่างๆท่านก็เน้นย้ำให้พัฒนาสิ่งอุปกรณ์ต่างๆให้สอดรับกับภารกิจของกำลังพล ให้มีประสิทธิภาพ จากนั้นผู้บัญชาการทหารบกท่านก็เป็นประธานมอบจักรยานตามโครงการ Army Bike จักรยานสานฝันปันสุข ยี่สิบห้า คัน มอบถุงยังชีพเพื่อการศึกษาจำนวน หนึ่งร้อย ถุงให้กับพลตรีวุฒยาจันทมาศผู้บัญชาการกองพลทหารราบที่ เก้า นำไปมอบให้กับนักเรียน โรงเรียนในพระราชูปถัมภ์ของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เพื่อช่วยเหลือบรรเทาความเดือดร้อนให้กับนักเรียนที่ด้อยโอกาสและอยู่ในพื้นที่ห่างไกล นอกจากนี้นะครับคุณทวินันท์คงคราน รองผู้อำนวยการใหญ่ด้านการสื่อสารและภาพลักษณ์องค์กรก็เป็นผู้แทนพลเอกวิสันติสศรีดากรรมการผู้อำนวยการใหญ่สถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบกท่านก็เดินทางไปร่วมแสดงความยินดี เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันสถาปนากรมวิทยาศาสตร์ทหารบกครบรอบปีที่ แปดสิบแปด อีกด้วยนะครับกรมวิทยาศาสตร์ทหารบกมีภารกิจจัดเตรียมเสริมสร้างกำลังให้มีความพร้อมในการส่งกำลังซ่อมบำรุงสิ่งอุปกรณ์สายวิทยาศาสตร์ทั้งยังช่วยเหลือและสนับสนุนกำลังรบหลักในการป้องกันการใช้สารเคมีชีวรังสีนิวเคลียร์การต่อต้านการก่อการร้ายเคมีชีวรังสีและนิวเคลียร์ให้มีความพร้อมโดยการพัฒนาเสริมสร้างการฝึกศึกษา และแผนการปฏิบัติงานให้มีขีดความสามารถพร้อมเผชิญภัยคุกคามในด้านต่างๆตามวิสัยทัศน์ที่ว่ากรมวิทยาศาสตร์ทหารบกเป็นศูนย์รวมความพร้อมด้านเคมีชีวรังสีและนิวเคลียร์เพื่อการสนับสนุนภารกิจของกองทัพบกและให้ความช่วยเหลือประชาชนครับ